สวัสดีครับ วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พาเพื่อนๆมาชม ยุ้งข้าวเนาะยุ้งใส่ข้าวฉางยุ้งฉางใส่ข้าวเพื่อนๆแบบโบราณ อายุเป็นร้อยร้อยปีเลยเพื่อนเดี๋ยวพาไปดูเนาะนี่ นี่เห็นเจ้าของบ้านเปิดประตูรั้วไว้อยู่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเนาะ เจ้าของอยู่ไหมเนาะ ทำไมไม่เห็นเจ้าของเลยโอ้เจ้าของนอนหลับอยู่เพื่อนทางนู้น นอนเปลอยู่ เดี๋ยวเราแอบถ่ายตรงนี้เลย <laughs> เจ้าของอยู่บ้านใกล้กันไม่เป็นไรเนาะ มองเห็นหรือเปล่าเนาะนี่เพื่อน เราว่าจะถามเจ้าของก่อนว่าข้างในเป็นอะไรเนาะ ใช้ไม้ไผ่หรือว่าเป็นดินผสมกัน เราว่าจะถามเจ้าของแต่เจ้าของนอนหลับไม่อยากรบกวน เดี๋ยวเรา ไปดูใกล้ๆดีกว่าเนาะเพื่อนมองไม่เห็นมองไกลเกินไปเนาะแดดแรงมากวันนี้ อยากรู้ว่ายุ้งตัวนี้ ใช้ดินกับอะไรเนาะข้างในนี่ เป็นอะไรเนาะนี่ ไม้เพื่อนเป็นไม้ อ๋อ เป็นไม้เพื่อน นี่ อุ้ย ไม้หรือเปล่า เดี๋ยว เราต้องถามเจ้าของก่อนยังไงก็ต้องปลุกเจ้าของก่อน จะเป็นมูลสัตว์ผสมกับไม้ไผ่แล้วก็ดินเพื่อน เป็นดินแล้วก็มูลสัตว์แล้วก็ข้างในจะเป็นไม้ไผ่เนาะ จะใช้ไม้ไผ่ จะใช้ไม้ไผ่ใส่ก่อนข้างข้างในเนาะ ไม้ไผ่ ข้างในข้างนอกก็จะฉาบด้วยมูลสัตว์ และดินผสมกันเพื่อนนี่เริ่มลอกๆออกมาแล้วเพราะว่าอายุเป็นร้อยกว่าปีแล้วนี่ น่าจะเกินร้อยปีแล้วเพื่อน นี่ เริ่มหลุดออกบ้างแล้วเพื่อนนี่เห็นไม้ไผ่ข้างในแล้วนี่ ไม้ไผ่จะเป็นลำเล็กๆเนาะตัดมาใส่ ตั้งๆไว้ แล้วก็ฉาบด้วยมูลสัตว์และดินเนาะ สมัยก่อนก็ หาดูได้ยากแล้วเพื่อนทุกวันนี้ ยุ้งแบบนี้หาดูได้ยากแล้วยุ้งข้าวเนาะยุ้งฉางใส่ข้าว ข้างหน้าก็จะเป็นไม้แผ่นไม้ ทำเป็นประตู เป็นแผ่นๆซ้อนไว้ข้างหน้า เวลาเปิดก็จะดึงออกทีละแผ่นทีละแผ่นเปิดออกมาเนาะเพื่อน ทำเป็นประตูแบบนี้เนาะ เวลาจะปิดก็ปิดไปทีละแผ่นทีละแผ่น เป็นไม้แผ่นๆแบบนี้เนาะทำเป็นประตู เป็นมูลสัตว์เพื่อน สมัยนี้จะเป็นสังกะสีหรือไม่ก็เป็นไม้แผ่นๆหมดแล้วเพื่อนไม่มีแบบนี้แล้ว หาดูได้ยากเลยทุกวันนี้ไม่มีแล้ว มีแค่เจ้าเดียวเนาะนี่ที่ยังเหลือหลงเหลืออยู่เพื่อน ในหมู่บ้านนี้มีแค่เจ้าเดียวเท่านั้นมีแค่ยุ้ง มีหนึ่งเดียวเท่านั้นในหมู่บ้านนี้ เราไม่เคยเห็นเพื่อน ส่วนมากก็เห็นจะเป็นไม้ธรรมดาเนาะฝั่งนู้นเป็นไม้ธรรมดาเพื่อน เป็นไม้กระดานธรรมดาเนาะ จะไม่มีแบบนี้เพื่อนนี่เป็นมูลสัตว์หมดเลย เป็น ดินกับมูลสัตว์ผสมกันฉาบ เป็นผนังยุ้งข้าวเพื่อนยุ้งฉางใส่ข้าวเนาะ อายุนับร้อยปีแล้วเพื่อนนี่ น่าจะน่าจะเกินร้อยปีแล้วเพื่อน ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย เจ้าของบอกอย่างนั้นเพื่อน ตั้งแต่เราเกิดมาก็เดินผ่านมาตรงนี้ก็เห็นยุ้งฉางใส่ข้าว ตรงนี้แล้วเพื่อน บ้านก็จะอยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่เนาะแถวนี้ เดินมาถึงนะอันนี้เราปั่นจักรยานมาเพื่อน เราอยากให้เพื่อนได้ดูบรรยากาศดูยุ้งข้าวแบบโบราณเนาะเผื่อเพื่อนๆยังไม่เคยเห็น ตอนแรกเราก็ไม่รู้คิดว่าเป็น ฉาบด้วยมูลสัตว์ธรรมดาแล้วก็มีดินธรรมดาเนาะ ไม่รู้ว่ามีไม้ข้างในเพื่อน พอลอกออกมานี่แหละเห็นแล้ว ลอกออกมาแล้วเพื่อนอยู่ตรงนี้ จะเป็นไม้ไผ่ข้างในเห็นแล้ว เพราะว่าจะนานแล้วเนาะร้อยกว่าปีแล้วก็ อาจจะหลุดลอกออกมาบ้าง เห็นไม้ไผ่อยู่ข้างในแล้ว ไม้ไผ่ก็เริ่มจะผุแล้วเพื่อนเพราะว่าอายุเก่าแก่มากเลย ถ้าเขาจะจะอนุรักษ์เอาไว้ก็เอามูลสัตว์แล้วก็ดิน หรือดินหรือมูลสัตว์เพื่อนเอามาฉาบปิดเข้าไปอีกทีหนึ่ง แต่เจ้าของไม่ได้ดูเลยเพื่อนเห็นใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนี่ นี่ โอ้เราเสียดายเนาะนี่เพื่อน น่าจะ บำรุงรักษาเอาไว้ เผื่อคนรุ่นหลังที่ยังไม่เคยเห็นเนาะ อายุเป็นร้อยปีจริงๆเพื่อนนี่ ร้อยปีจริงๆเนาะ เห็นยุ้งเก่าๆเห็นยุ้งโบราณบอก อายุเป็นร้อยปีแบบนี้ไม่ใช่ไม่มีข้าวเด้อเพื่อน แต่ละปีนี่ได้หลายตันเหมือนกัน เห็นยุ้ง ได้ข้าวหลายตันเหมือนกันเด้อเพื่อนใส่ได้หลายตันนี่ ไม่ธรรมดาเด้อเพื่อนเห็นยุ้งที่ทำด้วยมูลสัตว์แบบนี้ อย่าคิดว่าไม่มีข้าวอย่าคิดว่ายังใช้งานไม่ได้นะเพื่อน ยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้เนาะ นี่ ยังใส่ข้าวจนถึงทุกวันนี้เลย ใส่ข้าวทุกปีเลยเพื่อนเกี่ยวเสร็จก็ตากเสร็จก็เอามาใส่ ยังใช้ได้เหมือนเดิมเนาะเพื่อนแต่ข้างนอกอาจจะลอกๆอาจจะหลุดหลุดออกมาบ้างนี่ เห็น เห็นไม้ไผ่ นิดๆหน่อยๆแล้วนี่ เพราะว่าอายุเก่าแก่มากแล้ว เป็นร้อยร้อยปีแล้วเนาะก็ธรรมดาเนาะก็ต้องหลุดออกมาบ้าง แต่สามารถฉาบปิดเข้าไปคืนได้เพื่อนนี่ แต่ก็ยังเก็บข้าวได้อยู่เนาะ ข้างในยังดีอยู่ แต่ข้างนอกอาจจะโดนน้ำโดนอะไรไปบ้างเพราะว่าอายุนานแล้ว อาจจะหลุดบ้างแต่ข้างในก็ยังดีอยู่เนาะอยู่ในร่ม เก็บข้าว หลายตันเลยแต่ละปี ยุงก็ใหญ่เนาะเพื่อนยาวมากนี่ กี่ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อก สามล็อก เสาประมาณหนึ่งสอง หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้น แถวละสี่ต้นเพื่อน แถวละสี่ต้นเดี๋ยวเรานับดูก่อนกี่ต้นเสาอ๋อใช่เสาเก้า สี่หนึ่งเป็นสี่สี่สองเป็นแปดสี่สามสิบสองเสาสิบสองต้นเพื่อน เสายุงนี่ทั้งทั้งหมดสิบสองต้นเนาะ ใช้เสาทั้งหมดสิบสองต้นเลย บรรจุข้าวเก็บข้าวแต่ละปีนี่ได้หลายตันเหมือนกัน เพราะว่าเป็นยุ้งที่ใหญ่ใหญ่กว่ายุ้งที่ทำด้วย ไม้ใหญ่กว่ายุ้งที่ทำด้วย สังกะสีอีกเนาะนี่ ใหญ่มากเลย เก็บข้าวได้เยอะมากแต่ละปีเจ้าของก็มีที่นาเยอะด้วย ทำนาเยอะเนาะ เก็บข้าวได้เยอะมากเลยเพื่อน วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศยุ้งโบราณ ยุ้งที่ทำด้วยมูลสัตว์ทำด้วยไม้ผสมมูลสัตว์ ผนังไม้ไผ่ผสมฉาบด้วยมูลสัตว์เนาะ นำมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนช่วงบ่ายเนาะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะ ก็มาชมได้เพื่อนที่บ้านหัวตะพานเนาะตำบลพิรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ มาชมยุ้งข้าวโบราณเนาะ เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะทำแบบนี้บ้างเนาะ ก็ยังทำได้ทุกวันนี้เนาะ ประหยัดด้วยเพื่อน ใช้งานได้จริงเนาะ ใช้งานได้เป็นร้อยๆปีแล้วใช้งานได้จริงๆ แล้วก็เลยเผื่อเป็นประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชมที่แวะเข้ามาชมเนาะ ก็นำไปประยุกต์นำไป ทำตามได้เนาะเพื่อนนี่ยุงแบบนี้ ใช้ได้จริงเนาะ ใช้แค่ไม้ไผ่กับมูลสัตว์ หรือดินก็ได้เพื่อน ฉาบด้วยไม้ไผ่ฉาบด้วยมูลสัตว์หรือว่าดินหรือว่า ก็ได้เนาะเพื่อน ข้างในจะเป็นไม้ไผ่เนาะเป็นแผ่นๆเป็นต้นเล็กๆตำเล็กๆเนาะ ประหยัดไม้แล้วก็ ประหยัดไม้เนาะ ไม้ทุกวันนี้ก็แพงเพื่อน ถ้าเราไม่อยากทำกับสังกะสีเราจะใช้แบบนี้ได้เหมือนกันเนาะ เผื่อเพื่อนๆดูเป็นแนวทางเนาะ นำไปปรับใช้นำไป ทำตามได้เลยเนาะเพื่อน ง่ายๆเนาะ